ข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจราคาอาหารจานเดียวและอาหารตามสั่งนะคะ พบว่าร้านค้าหลายแห่งค่ะได้มีการปรับขึ้นราคาโดยอ้างว่าต้นทุนวัตถุดิบต่างๆนั้นปรับเพิ่มขึ้น แม้ว่าราคาน้ำมันจะลดลงมาแล้วก็ตาม ขณะที่ประชาชนยังคาดหวังนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหาแนวทางในการลดต้นทุนวัตถุดิบต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ราคาอาหารนั้นปรับลดลงบ้าง ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ข้าวผัดกุ้งจานนี้ราคา สี่สิบห้า บาท ซึ่งวัตถุดิบหลักในการประกอบอาหารมาจากข้าว กุ้ง ไข่ไก่ และก๊าซหุงต้ม ซึ่งราคามีการปรับขึ้นมาได้หนึ่งเดือน สวนทางกับราคาน้ำมันที่ปรับลดลง โดยเจ้าของร้านอาหารตามสั่งร้านนี้ยืนยันว่าแม้ราคาน้ำมันลดลง แต่มีปัจจัยอื่นที่เป็นต้นทุนสำคัญที่ใช้ในการประกอบอาหารปรับสูงขึ้นทุกรายการ รวมถึงค่าเช่าพื้นที่ขายของที่มีราคาสูงขึ้น จึงไม่สามารถแบกรับต้นทุนเดิมไว้ได้
ก็เพราะว่าต้นทุนของที่ตลาดมันไม่ปรับอ่ะอืม พวกข้าวพวกอะไรนี่ก็ยังอยู่ราคาเดิมอยู่เลยอ่ะ อืม แล้วก็ที่ร้านก็ใช้ข้าวหอมอย่างเงี้ย ของต้นทุนมันยังสูงอ่ะ ไข่ไข่ก็แพงไข่ใช้เบอร์สามรู้สึกว่าตอนนี้อยู่ที่เก้าเก้าสิบกว่าบาทเก้าสิบเศษๆค่าเช่ามันก็เกี่ยวนะถ้าย่านนี้ค่าเช่าแพงด้วยอะ
ขณะที่ราคาอาหารที่ศูนย์อาหารสโมสรกองทัพบกที่นายกรัฐมนตรีตั้งข้อสังเกตถึงราคาอาหารที่มีราคาสูงถึงจานละหนึ่งร้อยบาท ซึ่งผู้จัดการยืนยันว่าศูนย์อาหารเลือกใช้แต่วัตถุดิบประกอบอาหารที่มีคุณภาพ และมีเชฟจากโรงแรมระดับ ห้า ดาว เมื่อรวมกับบรรยากาศและบริการต่างๆ จึงถือเป็นอีกทางเลือกของผู้มาใช้บริการ นอกจากนี้ยังมีส่วนลดสำหรับสมาชิกที่มาใช้บริการด้วย
เฉพาะที่เราขายทุกวันนี้จานละร้อย จานละร้อยปรับขึ้นราคาจากของปีที่แล้วมา จากปีที่แล้วเราขายได้เก้าสิบ เราปรับขึ้นมาสิบบาท ก็ต้นทุนด้วยแล้วก็วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ย เราคัดเกรด A นะแล้วก็เกรด A มาตรฐานของโรงแรม และทุกอย่างที่ว่าการบริการการดูแลลูกค้า เราไม่แตกต่างกันโรงแรม คือเราจะมีบัตรให้ เราจะมีบัตรถ้าเป็นอาหารตามสั่งเราจะมีบัตรลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ จากผู้อำนวยการ
ขณะที่ผู้บริโภคบอกว่าราคาอาหารจานเดียวและอาหารตามสั่งมีการปรับราคาขึ้นบ้าง แต่ยังถือว่าเป็นราคาที่ยอมรับได้ เพราะบางร้านได้เพิ่มปริมาณอาหารขึ้น แต่ยังคาดหวังให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยหาแนวทางลดต้นทุนวัตถุดิบเพื่อให้ราคาอาหารปรับลดลงการขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการช่วยลดราคาอาหารเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่หากยังไม่สามารถควบคุมต้นทุนวัตถุดิบต่างๆ หลังราคาน้ำมันได้ปรับลดลงมามากแล้ว จึงเป็นหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบและวางมาตรการดูแลเพื่อความเป็นธรรมกับผู้บริโภคมากที่สุด